เอาละครับผมครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะนี่ฮะเราก็เป็นอยู่ในเกม Farlight 84 นะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะผมจะมาเล่นแบบขี่หุ่นยนต์ไล่เหยียบ ทั้งเกมเลยนะฮะหรือเราก็ดูกันว่ามันจะมันสักแค่ไหนถ้าแบบ เราขับรถหรือขับหุ่นยนต์เนี่ยไล่หวดคู่ต่อสู้เลยนะเดี๋ยวไปดูกันครับไป โอเคเราได้หุ่นตัวแรกเป็น รถครับไม่ใช่หุ่นนี่เป็นรถตัวนี้เฮ้ยรถตัวนี้ผมไม่เคยขับอ่ะ
We're under attack.
มันทำอะไรได้อ่ะอ๋อมันต้องตั้งป้อมก่อน เหรอ
I'm down. Help me.
โอ้โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน อ๋อไม่ตั้งไปช่วยเพื่อนก่อน รถคันนี้มันผมว่ามันน่าจะเล่นยากแน่ๆเลยนะเพราะว่ามันต้องตั้งป้อมก่อนมันถึงจะยิงได้ นี่เราตั้งป้อมตรงนี้เลยแล้วยิงใครวะ <laughs> นี่ไง อยู่ไหน เนี่ย
Enemy hit.
เราตั้งป้อมเลยฮะเราจะยิง กัน
I'm down. Help me.
ปึ้ง
Till we meet again, Wastelands.
โดนอะไรวะเนี่ยอุ๊ยนู่นไง โอ้เล่นยากนะรถคันนี้ นี่ตาย
Enemy.
นี่อีก ตัว
Safe zone will retract in 30 seconds.
รถคันนี้เล่นค่อน ข้างที่จะยากนะ
Enemy hit.
ไหนวะเดี๋ยวเราผมเปลี่ยนมุมก่อนผมต้องไปอยู่สูงๆครับ
Enemy hit.
เฮ้ย เอ้า ผมเผลอไปกดตั้งเดี๋ยวเราต้องเล่นสูงๆอ่ะรถคันนี้ เฮ้ยมีคนมายิงอ่ะ ใครยิง
Enemy hit.
ไหน
Reloading.
วะ
Enemy hit.
โดนไป1 เม็ด ผมไม่ เจอ
We're under. I'm down. Help me. Till we meet again,
ไหนวะเนี่ย
Wastelands.
โอ้มุมนี้ก็สูงอยู่แต่ว่ามันมองไม่เห็น
We're under attack.
ขอย้ายแป๊บนึง นี่ แหละ
Enemy down.
ไม่เห็นอีกแล้ว
Help me. Till we meet again, Wastelands.
นั่นไงเจอแล้ว ปึ้ ง
Enemy hit.
ปึ้งน็อกครับผมซ้ำเลย อย่าให้รอด คนไทยด้วยนะ คนไทยด้วยกันแท้ๆก็ยิงมันเลยแล้วกัน <laughs> นั่นไงเอาอีกแล้ว นี่ผมวิ่งหาเลยแล้วกันผมว่าผมจะเปลี่ยนคันแล้วเดี๋ยววะ แหมไม่ถนัดเลยว่ะเล่นแบบนี้แล้วไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ ขอลงไปยิงมันนิดนึงนะ
Enemy hit. Reloading.
Airdrop delivered.
นี่ไง เขาติ๊กอะไรวะ
Defeat the enemy squad.
เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดขี่รถ โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยเหมือนจะมีคนยิงใส่ เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง นั่นไง
Enemy hit. Reloading. We're under attack.
อุ้ยมี2ตัวถอยก่อนครับ ไม่ไหว โอ้ผมไม่มีหุ่นอะ เดี๋ยวนะ ผมเอาหุ่นตัวนี้ได้ หุ่นตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะ
We're under attack.
เอาจริงถ้าผมเล่นเป็นคนเนี่ยผมยิงได้เยอะแล้วนะโอ้โหไม่น่าเลยอะ มีคนลงด้วย
Enemy hit. We're under attack. Reloading.
ไปไหนแล้ววะ
Enemy hit.
เก็บ2โหยังไม่ขี่ผมก็เก็บแล้ว
Enemy killed.
เก็บให้หมดอย่าให้เหลือฮะ เฮ้ย
Enemy hit. We're under attack.
อย่าให้เหลือ
Reloading. Defeat the enemy squad.
ผมชอบมากเลยลงมาถึงแล้วได้ยิงแบบเนี้ย
Enemy hit. Enemy killed.
เฮ้ยใครอะ
Reloading. Enemy hit.
เฮ้ย ว่าไปว่ามาทำไม ไม่รอด โอ้โหยังไม่ได้ขี่หุ่นเลย ไม่เป็นไรเราขี่ตอนท้ายๆก็ได้ครับ
Reloading.
มาเราได้รถคันเดิมอีกแล้วว่ะ เรารถคันนี้ ที่จริงมันก็ดีนะรถคันนี้มันยิงแรงมากแต่ว่า มันไอเนี่ย มันเล่นยากอะมันต้องตั้งฐานเฮ้ยแต่ว่ารถคัน เฮ้ย ผมจะลองเอารถคันนี้ดู ผมเห็นเขาเล่นรถคันนี้แล้วโคตรโหดอะ
Safe zone will retract in 30 seconds.
นี่มันจะยิงลูกอันนี้ออกไป แล้วมันจะหน่วงเวลาแล้วระเบิดถ้าเรายิงโดนตัวคนอ่ะ มันจะเขาเรียกอะไรวะมันจะติดตัวคนเลยนะ แล้วมันจะแรงมากครับถ้ามันระเบิดติดตัวคนอ่ะ เมืองใหญ่ๆนี่น่าจะมีคนนะ นั่นไง แต่ว่ามุมยิงไม่ได้จริง เห็นไหมมันจะติดอย่างนี้เลย ถอยก่อนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันต้องเอาไว้สู้กับรถด้วยกันน่ะ ถ้ารถมาสู้คนค่อนข้างที่จะยากนะ เรายิงเขายากอ่ะ นอกจากว่าเราจะยิงโดนเขาเลยอ่ะ นั่นโดนจริงๆด้วย <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยแต่มันไม่น็อกอ่ะ เฮ้ยมีคนมาเพิ่มว่ะ โดนไหม มันมีคนมาเพิ่มอ่ะ อย่าให้เจอนะ ยังไง
Airdrop delivered.
ติดไหมติดคนไหม ถ้าติดคนนี่มึงโดน นั่นไงนั่นไง มันไม่ติดคนเลย ออกมาเดออกมาเดกล้าเปล่า ขับรถขึ้นบนหลังคา ผมว่าผมขี่หุ่นยนต์ตัวนี้ดีกว่า นี่หุ่นตัวนี้เอาไว้ยิงคนโดยเฉพาะเลย มันจะยิงคนได้ง่ายกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ครับ ไหน เพราะว่ามัน เนี่ยมันจะไปในพื้นที่ที่แบบ แคบๆได้ง่ายกว่า แล้วมันจะเดินได้สะดวกกว่า มันไปไหนแล้ววะ มันอยู่ในนี้กันไหม ไม่มีนะ ไม่มีรอยเท้าแล้วครับ
Safe zone will retract in 30 seconds.
ไปที่อื่นก็ได้วะ เขาน่าจะหนีผมไปหมดแล้ว เฮ้ยนี่ไงข้างหน้ามีคนยิง ข้างหน้ามีคนยิงกันฮะ เราต้องเห็นก่อนนะ เราถึงจะยิง อยู่ไหนวะ เหมือนจะอยู่ใกล้ๆอ่ะ แต่ไม่เจอ เอ๊ะ เหมือนอยู่ใกล้มากครับ แต่ไม่เจอ นั่นไง เข้ามายิงเลย เข้าไม่ได้ โอ้โห เซ็งเลยฮะ เขาอยู่ในบ้านน่ะ ถ้าอยู่ข้างนอกกับผมได้ อย่าหลบนะ
Enemy hit.
นี่ เสร็จไปหนึ่ง มา
Till we meet again, wastelands.